จัดไปครับแบบ หวัดดีครับพี่เอส
ให้มันไปเจอกูหน้าเวทีเลย
ค่ะ
หน้าเวที
กำลังไปค่ะ
2 เดือนละครับ
ให้โดนไกลยังวะ
อยากเห็นกองทัพ ลุง5.1
จะมาเลดาวจะมาไฟเอ็มนี่กูไม่ของสาว ขอบคุณ 1,000 บิตนะครับ ขอบคุณ 1,000 บิตนะครับเดี๋ยวอัปเดต sub ให้นะ 5,000 sub 5,000 sub ช่วยกันหน่อย โอ้ยนิดเดียว เรียกว่าเจ้าลงหัวด้วยเดมอน
ครับ
เช็คเอาจะมาเดินจริงจะมาเดิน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 แกมกับปัญหาสิบเดินแรงดาว มูลกูมาละน้องมูลกูมาละ น้องมูลกรละ เรียกเอ็กมาดิเฮียนี่กูรออยู่เพื่อนกูจะโดนหายหมดแล้วมั้งเนี่ยไอ้สัตว์ อยากฟังเพลงใหม่จังรอวันพรุ่งนี้เสร็จครับ2 ทุ่ม ไอ้เหี้ยมันเลื่อนกูหลายวันแล้วเนี่ยไอ้ดับเบิลจีเนี่ย เลื่อนกูเป็นผักเลยสัตว์เลื่อนอยู่นั่นแหละเหี้ยมันบอกพี่ครับอีก2 วันครับแล้วพี่ครับอีก2 วันครับพี่ครับอีก2 วันกูรอมาเป็นเดือนแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย มันบอกวันพรุ่งนี้เสร็จอ่ะเดี๋ยวแม่งเลื่อนอีกไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ลุงสวัสดีครับ
เออ
ลุงมาละ
เอาเรียกพระเจ้าลงมาดิ
ได้
มีเหี้ยอะไรไหมเนี่ย บัตรประกัน
ไม่มีเลยลุงเพราะว่า
ไอเดมอนเอาบัตรประกันมากี่อัน
มีในตู้15ใบครับ
สวย นี่มึงเห็นไหมคนที่กูเอามามีประโยชน์ไอ้เหี้ย
ลุงจะบอกว่าไอ้เนิร์กไม่มีประโยชน์โอ้โหโดนเด็กโคตรแรงไอ้เนิร์กรู้ไอ้เนิร์กมันเป็นเด็กดีผมว่าคือเด็กเหี้ยลุงจำไว้ ไอ้เนิร์กมันคือไอ้นวย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมรักลุง
เขาจะฆ่า
ไม่ได้มึงมี แล้วมึงมีเหี้ยอะไร
มึงอยู่อย่างเงี้ย
แล้วมึงมีเหี้ยอะไรบ้างเนี่ย
มีปากฉลามครับลุงมีปากฉลามครับ
อันเดียว
ใช่แล้วเพราะว่าผมไม่ได้เตรียมผมไม่คิดว่ามันจะ
ไอเอ็กสองคน
มีอะไรแบบนี้ไง
อ่า
แล้วอีก20 คนที่กูส่งรายชื่อไปวันไหนได้ครับ
ปีหน้าเลยครับ 20 คนนั้นนะ
ไม่ดีๆกูถามดีๆป่ะ กูถามดีๆ กี่วัน
20 คนเหรอ
ที่เพิ่งส่งไปอ่ะ
อ่าประมาณอีก7 วันนั่นแหละ9 วันอ่ะ
9 วันหน้ามึงอ่ะ อ๋อถ้ามีแก๊งคือ7 วันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เอ้ยถ้ามีแก๊ง9 วัน
ใช่ใช่
โอ้โหไอ้เหี้ย โอเค
พี่ภาพเลยนะ
มีเดมอนกับ
และ
EJ แฟง EJ แฟงกี่วันอ่ะ
เจแฟงเพิ่งส่งออกครับ วันที่11
อ่า
ตอนนี้เจแฟงต้องมาถอดแหวนแก๊งเก่าอ่ะ
อ่าฮะ เนี่ยสองคนเดมอนกับ ไอ เนิร์ก น่าจะครบแล้ว
และอันนี้คือ trade ทีละใบเหรอครับลุง
ไม่รู้อ่ะ
หรือว่าหรือ trade ทีเดียวเลยแล้วก็ให้มันไปเก็บในตู้
ไอเดมอน <coughs> มา trade
ครับผม
บัตรประกันให้เนิร์กสี่ใบเดี๋ยว
ได้ครับ
ลุงหาเพิ่มมา20 คนใช่ป่ะผมหาเพิ่มมา1กองทัพไอ้เนิร์กอะไอ้เนิร์กเท่ากับ1กองทัพคนเดียวอะ
ใช่
เอ
อืม
อ
ขิงไว้ก่อนขิงไว้ก่อน เออขิงไว้ก่อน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 
มันใส่แหวน โอนตังเองด้วยมีตังเปล่า
ลุงเขาชอบคนเก่งลุงเขาชอบคน
โอ้โห
โอ้
เก่ง
เสียตังค์ด้วย
เด็กน้อยที่ลุงทิ้งไว้ในบ้าน DW โดน
พี่เลิกจ่ายให้ก่อนได้มุ้ย
ไม่มีตังค์กูเหี้ยอะไรกูมีแต่กระโปรง
ฆ่าทิ้งแล้วมั้งลุง
มึงมีเท่าไหร่เดมอน
พี่กระเป๋าอะไรครับ ในตัวมี800,000ครับ
เออมึงจ่ายให้เนิร์กด้วย
ได้ครับ
พี่เดี๋ยวผมคืนได้มาเท่าไหร่อ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจ่ายให้
สิ้นบุญสิ้นบุญลุงกูไปกูก็เหลือแต่ไข่ไอ้เนอะมึง
872
<laughs> ไม่เลยก็ไม่บอกจะได้เบิกจากพวกมันมา
ก็ต้องฟาร์ม มึงก็ต้องฟาร์มให้กูพอมึงเข้ามาเนี่ย
เรียกกระเป๋าอะไรครับ
เอาลิตเลยนะฟาร์มมาแบบลิตเลยนะ
รู้เรื่องรู้เรื่อง
ล่าสุดพี่เอกไปตอบละ
เขาเคลียร์ไอ้นี่อยู่มั้งชื่ออยู่มั้ง
มึงรอเลย 20คนน่ะไอสัตว์กูจะสร้างเป็นหน่วยขึ้นมาเลยไอ้เหี้ยเยอะนะใช่ไหมไอสัตว์ได้
ผมเมมชื่อก่อนเลยอ่ะผมจำไม่ได้แน่ลุง20 คนนะ
ไม่กูที่กูเตรียมมารู้ไหมกูไม่ได้สู้กูไม่ได้เอามาเพื่อ ตีกับ S4 นะกูรอไอ80โตอะไอเหี้ย
มันจะสงครามมารินฟอร์ดอะลุงแบบรัฐบาลโลกกับแบบกลุ่มโจรสลัดอะ
ไอเหี้ย
มองภาพไม่ออกนะเว้ย80 คนหวด 160 คนนะลุง
เลข 12 คน เลข 12คนละแสน
12ใช่ไหมครับ
80คนออนตลอดใครจะไปเล่นกับมึงวะไอ้เหี้ยพี่พันธุ์ไอสัตว์80คนออนตลอดไอ้เหี้ย
ใช่
ถนนน่ะลุงคิดดูดิขับถนนน่ะพอปะที่จอดรถอะ มากันอะ160 คนอะ
หมดแล้วครับ
แต่ใหญ่สุดสีขาวไอ้เนิร์กใส่สีดำได้เลย
โอเคครับ
อ่ะเดี๋ยวรอเทรดก่อน เห็นแล้วเหรอ
ดัง
บัตรประกันด้วย
สรุปแล้วกันจะเข้ามาไหน
เทรดได้เลยไหมบัตรประกันน่ะมันต้องไปเอาที่ตู้ปะ
อันนี้ ต้องให้พี่เอกพาไปเก็บป่ะลุงไม่งั้นถ้ามันโดนแล้วมันหายทีเดียวเลยนะ
ไม่มันยังไม่รู้ไงมันจะรู้ได้ไงเรามึงคุยกับกูแค่เนี้ยไอ้เหี้ยมึงก็ไปเอาก่อนเข้าดิไอ้โง่ อยู่ดีมันจะมาตีมึงเลยหรือไงไอ้สัตว์
ลุงดูถูกหูไฟเกินไปละ
นะ
ลุงดูถูกหูไฟเกินไปละ อย่าดูถูกอย่าดูถูก
ไอ้เหี้ยเพื่อนเราโดนอยู่บ้านรัว
มีรายงานข่าวบอกว่าวันนี้มัน20-30 คนน้อยกว่าเมื่อวาน
ๆ
ผมว่าไหว
เราเพิ่มขึ้นเว้ยเพิ่มมาแล้ว2คน
อยู่นะ
แต่หายไปอีก4คน ไอเอ็กกูจะเทรดบัตรประกันไอเหี้ยทั้งนี้มันนี่ดิ
อ่า
เทรดบัตรประกัน
ใครเทรดให้ใคร
เดมอนเทรดให้ไอเนิร์ก4ใบ
อ่ะ4 ใบนะโอเค
เลขอะไรมึงอ่ะ
แล้วทั้งที่เองต้องพามันไปเก็บป่ะ
มึงจ่ายตังค์ด้วยนะไอเดมอนเดี๋ยวค่อยมาคิดตังค์กับกูตอนเนี้ย
ฮะ ได้ครับได้
400,000 เองไอสัตว์อย่างงกเลย
เรียบ
มึงจำไว้มึงคือสมชายสอง
โอ้โห
แหมมึงตำแหน่งดีด้วยมึงเข้ามานี่
ตำแหน่งแปลกๆด้วย
เอาใครอีกเหลือ11 ใบ
ยังไม่มีอ่ะ
โอเคจัดไปลุย
ไอ้บอลมันมียังวะไอ้บอลอ่ะ
มาอันนี้ตอนนี้บัตรในตัวมีกี่ใบเนิร์ฟ
มีหนึ่ง มีสี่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 
มึงก็ต้องไปใส่ตู้
อ๋อคือต้องเราต้องไปเองด้วยใช่ไหมลุง
ใครไม่มีบ้างวะบัตรประกันอ่ะ
เดี๋ยวผมไปถามทักลี่ก่อนแป๊บนึง ทักลี่ โอเคเข้าใจละ ไปเนื้อไปเปลี่ยนเสื้อผ้าลุงพาผมพาเนื้อไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยนะ
โอ้ย
ลุงผมพาเนื้อไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยนะ โอเคไปเนื้อเร็ว
หาเพื่อนเวอร์มาเล่นวาโลด่วนเพื่อนรอ
มึงเห็นจีขึ้นปะ มึงเห็นจีขึ้นยังเนี่ย
ยังไม่ขึ้นครับ
เฮ้ยมึงใส่แหวนแก๊งยังไอ้เซิร์ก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  เฮ้ยทักลี่ยังไม่ได้แหวนแก๊งเลย ไอเอ็กซ์มึงใส่แหวนแก๊งให้กูยัง
แหวนแก๊งต้องเพียคนเดียว
ไอเอ็กซ์
ที่ใส่ได้
ไอเอ็กซ์ใส่แหวนแก๊งให้ยัง
ใส่แล้วดิ
ไอเดมอนมึงยังไม่ขึ้นหรอ
ยังครับยัง
ไอเดมอนมันยังไม่ขึ้นเลย ไอเดมอนมันยังไม่ขึ้นเลย อ๋อมันบอกรีตอมอปะต้องรีตอมอทีนึงไหม ต้องรีตอมอปะ ต้องรีไหมตอมออ่ะ
นี่ไงเป็น JK แล้วนี่ไง
อ๋อเหรอโอเคงั้นต้องรีตอมอทีนึงปะถึงจะเห็น
งั้นเดี๋ยวมานะ
JK so man เดมอนคือใครตัวละครลับครับผม มีกี่ใบที่มากันเนี่ย
ในตัวใบเดียวครับ
พี่พิงเรือใบเดียวครับผมเรือสองใบครับ สองใบไม่ต้องเอาก็ได้ใช่ไหมลุงครับ
สองใบไม่ต้องเอาดิ
ครับผม
แล้วมึงมีที่อะไรมีไม้เฉย
ผมมีไม้ครับใช่
อาจารย์ประกันหมดเหรอ
ใช่ครับสวัสดีครับลุง
หมดเลยเหรอ เหลือกี่ใบอ่ะ
ลุงสวัสดีครับ
ไม่อันนี้พวกมึงหมดกันหมดเลยเหรอ
สวัสดีครับผมมีอีกสองใบครับให้คนอื่นก็ได้ลุง
โอ้โหไอ้เหี้ย
ช่วงเช้าทำเจ็บ
ไม่เดี๋ยวแล้วมึงจะเข้ามาทำเพื่อ
ไม่เป็นรอบนั้นไงรอบเดียวไงสองใบเลย
เดี๋ยวรอเดมอนก่อน
รอบที่บอยหาย
ของผมรอบนั้นรอบเดียว แต่ประกันหายแค่ใบเดียว
รอเดมอนรีต่อมาแป๊บ โอ้โหไอสัตว์หมดตัว เอาอีเจ๊ก่อน
พี่จ้างมาดีครับพี่ พี่บอยดี
เจเคดับเบิลแบง
สวัสดีกี่รอบวะเนี่ย
เจ๊มีบัตรประกันกี่ใบ
จริงเมื่อวานให้ตังค์ไปซื้อมายัง
5 ใบค่ะ
มีเท่าไหร่นะ
ยังไม่ซื้อ
5 ใบคนที่ให้
ขอ4 ใบก่อนเด
4 ใบเหรอ
เออมานั่นเลยวีที4 ใบมึงเหลือไว้ใบหนึ่งเพราะมึงยังไม่ได้เข้าแก๊ง
ไปยังไงตาม
คือผู้เหลือรอดจากที่บ้านใช่ไหม
ผมมานะพี่ผมไปแล้วครับรอบนึงพี่
เอาบัตรมายัง
เอามาแล้วพี่เอามาแล้ว
กูใส่รายชื่อไป20 กว่าคนนะ
โอ้
ครับลุง
ว่า
ฮัลโหลลุง
ว่า
ไม่ได้ยินครับลุง
ว่า
ลุงได้นัดใครไว้ป่ะ
แบบไปเดียวครับ
ลุงเลิงอ่ะลุงเลิงลุงลัง
อ๋อเหรอมันมึงมันมามันใส่สูทหรือไม่ใส่
ไม่ได้เลย
โอเค
แบบแต่งตัวแบบว่า
ไอเดมอนมานี่ ใครจะเอาบัตรประกันต่อแถว เดมอนยืนอยู่ตรงนี้ มีตอนนี้เหลือกี่ใบ
เหลือ11ครับ
ยืนต่อแถวตรงนี้ยืนตรงนี้ ในตัวมึงมีอะไรบ้างอะอาวุธอะ
มีปืนกับปากฉลามครับ
งั้นมึงเก็บไว้ประมาณ3 ใบ ทักเล่เทบัตรประกันหน่อยครับ
อ่ะ
อย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งไอ้แจ็ค2
พี่เดมอนขึ้นมา
ผมมีของน้าอยู่นะ
กี่ใบตอนนี้มึงมีกี่ใบ
คุณพิงมานี่เลย
โอน2 ใบงั้นเพิ่มเป็น3ใครไม่มีไอ้บอลมีบัตรประกันป่ะ
เฮ้ยมันต้องโพส2 ใบขึ้น
มึงมีกี่ใบ
ผมมีอาวุธเยอะไม่เป็นไรหรอกลุง
ไม่มึงไปต่อแถวจะวุธเยอะที่อะไรไปมันเสียมามันไม่ได้เว้ย
ใบละแสนอ๋อ
ตอนนี้มึงมีกี่ใบ
ใบละแสนกูพิง
ไม่เอาคิดค่าอื่นได้ป่ะ
เอากันแล้วนะครับลุง
มันมึงมีกี่ใบ
ผมไม่มีครับแต่อาวุธผมหลายชิ้นอะ
ไม่เดี๋ยวกูจ่ายรวมทีเดียวเดี๋ยวกูจ่ายรวมทีเดียวมึงเดินออกไปก่อนเลย
ลบเรียบร้อยไป เดี๋ยว10 ใบ
ไอ้นี่ใบไอ้นี่มึงเหลือกี่ใบมาดิ
เหลือ1 ใบครับ
เอาให้มันอีกใบหนึ่ง
เหลือ9 ใบ
แฮโร่
ไอ้แจ็คใบหนึ่ง
แล้วก็ของที่เทรดฟรี2 ใบไอ้ทักลี่
เดี๋ยวนะ
ไอพวกนี้อย่างใครไม่มีถึง2ใบนี่นะต้องมี2ใบขึ้นนะ
ผมมี2ใบครับ
2ใบ
พอดีเป้ครับ
มี2ใบครับ
มี2ใบมี2ครับ
ใครมีใบเดียวขึ้นมา
ใครมีคนใครมีใบเดียวขึ้นไป
ไอบอล2ใบไอบอล2ใบ
ขอบครับลุง
ขั้นต่ำ2ใบแต่ว่าถ้าโดนแใบเดียวเองนะ
เรียบร้อย
มีอะไรกี่ใบ
เอ้ยเจแฟนค่อยก่อนก็ได้แค่นี้กูพวกกูพอละทักเลขเท่าไหร่
ก็ตอนนี้เหลือ6
ไอ้รถเซนตาโน่ทะเบียน316มีปะในตัว
แต่พี่เดมอนมี9วะ
ไม่มี316
เดี๋ยวถามพี่เดมอน9ก็
ไม่ตอนแรกมันมี11ตอนแรกมันมี11
มันมี11
5ใบโดนไป5ใบ
โดนไป5ใบก็500,000
เลขอะไร
เลข953
เรียบร้อย
ครับ
ไปช่วยเพื่อนไป ไอเดมอนไปเปลี่ยน
ในเมืองเคสหนึ่ง
ไปกับไอเจ๊ก่อน
แต่กลัว
ครับ
ขึ้นรถเลยมึงขึ้นแล้วเลื่อนให้พี่นิดนึง
อะไรนะ
ไปส่งเขาหน่อยหน่อย
ไม่รู้อ่ะลงไปเถอะนะ
ไป500,000นี้เรียบร้อยไปแล้วไอ้แจ็คจัดการไปเรียบร้อยแล้วเทรดฟรี2ใบไอ้แจ็คมึงได้เทรดฟรี2ใบมาแล้วใช่ปะ
ผมมี2ใบแล้ว
ไม่มึงได้เทรดฟรีมายัง2ใบอ่ะ
ยังครับ
มึงไม่ไปเอาอ่ะ
ให้ผมมาแค่เนี้ยลุงไอ้ทั้งเรียน
มึงก็ไม่บอกมันดิเฮียคุยมันไม่รู้เรื่องไปบอกมัน ขอบคุณ subscribe ด้วยนะคะมี200 sub ขึ้น 5,000 ละไหนลุงเคียนะอยู่ไหนวะ เฮ้ยกูชอบทรงผมเดิมของมึงมากกว่า
โอ้ยขอบคุณครับลุงที่ยังจำได้ ได้ครับ
สวัสดีครับลุง
แต่ตอนประเด็นคือมันมึงต้องรอ delay 7 วันนะเดกูไม่รู้อ่ะมันต้องรอ delay 7 วันอ่ะ
ไม่มีปัญหาครับลุง
แต่กูมองว่าถ้ามึงลองโทรไปขอไอ้แชงได้อ่ะก็ไม่มีปัญหานะเว้ย บอกว่ามึงอยู่ในสงครามอยากอยู่ในสงครามอ่ะกูขอได้ไหมอะไรประมาณเนี้ย กูอยากกระทืบหน้ามึงอ่ะมึงบอกมันไปเลย
ได้ครับลุง แชง นี่ลุงหลุยนะ นี่ลุงหลุยนะ
ไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ย
เป็นไงบ้าง
อ่ะเจเอง
เสริมทัพ
ทำไมจำเจไม่ได้หรอ
ฮัลโหล
ฮะเป็นไรทำไมจำไม่ได้
เออจำได้
จำได้นะ
อยู่ไหนอ่ะอยู่ไหน อยู่บ้านเหรอ
บอกมาเลยเนี่ยคุยผ่านโทรศัพท์เลย
อืม ถ้าสมมติว่า ไม่ต้องสมมุติดิถ้าสมมติว่าลุง อยากจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะทำเนี่ย แชงอยากทำด้วยไหมอ่ะ อยากใส่สูทดำอ่ะ แชงสนใจไหมอ่ะลอง แชงอยากตีลุงหรือเปล่า ผมไม่สะดวกอะครับ ผม คุยโทรศัพท์ได้ไหม ผมไม่สะดวกไปเลย หรือว่า แชงจะมาหาลุงไหมครับ ตอนนี้ลุงอยู่ที่ สนามกอล์ฟครับ
บอกเลยกำลังเปลี่ยนสูตร
กำลังเปลี่ยนสูตร ได้ครับผมรอแชงอยู่ที่สนามกอล์ฟครับ
มันจะมายกพวกมาหรือเปล่าไอ้สัตว์
มาคนเดียวนะครับ
ฮะ อันนี้คือใครอะลุง
ตอนนี้มึงมีอาวุธอะไรอยู่ในตัวบ้างเนี่ย
ผมมีไม้พูบวกสามกับค้อนบวกสี่แล้วก็ค้อนบวกห้าครับ
เหี้ย ถ้ามึงมีปากฉลามกูอะให้มึงเอามีดแทงแม่งแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้ย
คือให้แทงเขาหรือแทงเจ๊
แทงมันเนี่ยเลย
อ๋ออ๋อโอเค
ก็ตอนนี้เพื่อนรอดแล้วปะ ไม่เห็นขึ้นแล้ว
มันไม่เด้งแล้วอะฮะ
ตำรวจมันเอาอยู่อะ
อันนี้คือสกอตเหรอ
ได้สกอตกูเห็นมันเมื่อวานนี้มันใจดีกูก็เลยสนใจเฉยๆ
ฮะ อ๋อ อ๋อลุงดึงมาแล้วเหรอเนี่ย
บอกเลยว่าอยู่ที่นู่นไม่เหมือนที่นี่นะกูบอกเลย
ครับลุง
ต่อให้มึงสภาพเป็นเหมือนเมื่อวานอ่ะแล้วเพื่อนอยู่อ่ะมันก็ไม่มีทางทิ้งมึงเว้ย รวมถึงตัวกูด้วยอ่ะ มึงจะได้ feel ที่ไม่เหมือนที่นู่นแน่นอน มึงบอกว่าที่นั่นครอบครัว เดี๋ยวมึงรอดูที่นี่ว่าจะเป็นยังไง
ครับลุง ฮัลโหล ฮัลโหลมึงออกมาเดินออกมาอยู่คนเดียวดิ ออกมาอยู่คนเดียวก่อน อยู่ไหนอะ อยู่บ้านปะ ไอเชียงได้พูดอะไรปะ ไอเชียงได้พูดอะไรไหมอยู่ที่บ้านอะ พูดเรื่องกูอะ กูโทรไปหาไอเชียงเมื่อกี้ ไม่เห็นเหรอ เปล่ากูนัด ไอเชียงคุยที่บ้าน JK ไม่ต้องมาไม่ต้องมาไม่ต้องมา ให้เชียงมาคนเดียว ใช่
บอกให้พวกเรารวมบ้านดิบอกให้พวกเรารวมบ้าน เอ้ยไม่ต้องไม่ต้องรวมไม่ต้องไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกไม่ต้อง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 ปล่อยเพื่อนไป
แค่คุยกูแค่คุยกับแชงเฉยๆเรื่องข้อเสนอข้อตกลงนิดหน่อยไม่มีอะไร
อันนี้หนอนมึงเหรอ
เออเดี๋ยวโทรกลับไปช้า
อันนี้หนอนมึงเหรอ
ใช่ครับลุง
เฮียของจริงว่ะ มึงนี่ประโยชน์สุดๆก่อนออกมามึงไม่เอาเฮียอะไรออกมาสักหน่อยวะ
มัน โหย ผมก็จะทำอย่างนั้นอยู่แล้วครับแต่แบบ มันเป็นของที่ผมสร้างมาแล้วถ้าผมเอาออกมาแล้ว เดี๋ยวคืนนี้ มันจะยับเกินนะลุง
หมายถึงอะไรยับ
ไปถึงเขาอะ
พวกกูยับใช่ไหม
ไม่ดิถ้าผมเอาเงินแดงออกมา
ให้กูถามข้อมูลในสกอตหน่อยเด ตอนเนี้ยเงินอะทรัพยากรเหลือกันเยอะปะ
ครับ คือ ผมไม่รู้ว่าในตู้ของพลอยกับของทะเลอะ
ป่ายาหม่องไงอะเจ๊
มีอีกเท่าไหร่อะครับเพราะว่า
อ่า
ถ้าในตู้บ้านหมดเขาจะเป็นคนคอยไปหยิบมาเติมครับ ผมเลยไม่รู้ว่าในตู้จริงๆมีเท่าไหร่
อ๋อ อ่า แต่กูอยากให้มึงมาร่วมในสงครามเลยอะแต่ว่าถ้าประเด็นแล้วมันต้องติด delay อะติด delay ออกแก๊งเก่าอะ
อันนี้อยู่ที่แชงเลยครับ
ถ้าให้แชงอนุญาตให้มึงก็มีปัญหาแต่กูมองว่ามันน่าจะอนุญาตมึงนะ แค่คนเดียวอะ
ฮัลโหล กูไม่ได้ขายพวกมึงกูแค่ เอาเป็นว่ามึงกับกูรู้กันอะแค่นี้แหละ
<laughs> กูชอบมึงว่ะไอ้เหี้ย
โอเคปะ กูไม่ได้ทิ้งมึง กูแค่มาทำอะไรบางอย่างอะ ทำไมอะ มึง มึงอยู่บ้านเหรอแล้วแชงมันมาหรือยัง
มึงบอกมันไอ้สายมึงอะสนใจหรือเปล่า
แล้วมึงอะสนใจหรือเปล่ามาอยู่กับกูอะ
ดีครับพี่เอส
สนใจมาทำงานกับกูหรือเปล่า มาทำงานกับกูอะทำงานกับกูอะทำงานอะไรต้องคิดด้วยเหรอแค่มาอยู่กับกูอะ ไม่ได้ขายเพื่อน
มึงบอกดิที่นั่นน่ะเพื่อนกูจริงเปล่ากูไม่ได้ขายแล้วที่นั่นน่ะเพื่อนกูจริงเปล่ามึงลองคิดทบทวนดีๆมึงบอกมาดิ
ที่นั่นนะเพื่อนมึงจริงหรือเปล่ามึงลองคิดทบทวนดีๆไอ้ช้าง ที่นั่นนะเพื่อนมึงจริงหรือเปล่าลองคิดทบทวนดีๆกูก็มาจากนั่นเหมือนกัน กูก็มาจากที่เดียวกับมึงอ่ะ ทำไมพูดอะไรไม่ได้
มึงบอกมันเดตอนกูโดนอ่ะเพื่อนกูอยู่ป่ะ
อ้าวไอ้แชงเพื่อนมึง แล้วกูไม่พี่มึงเหรอวะ แล้วเมื่อวานกูโดนอ่ะไม่เห็นมีใครอยู่ช่วยกูสักตัวเลย แล้วกูจะไปหาเมื่อวานกูโดนกูไปเรียกร้องความช่วยเหลือจากใครไม่ได้เลย รีบโทรมา รอแชงอยู่เออ
อันนี้ลุงเลิงเหรอ
ใช่
ใช่ครับ
อ๋อเปลี่ยนทรงผม
<laughs>
มึงต้องใส่ทรงผมเดิมไว้เดี๋ยวมึงค่อยไปเปลี่ยนกัน
โอ้ย
ว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของมึงดีนะ
ใช่ผมชอบ
หยาบแล้วหยาบแล้ว
เคสที่เหลือบ้านหมดเลย
มึงมารอเฮียอะไรกันเนี่ยฮัลโหล
เคสที่เหลือบ้านหมดเลยครับลุง
ไปพยายามช่วยไปอยู่ข้างบ้านไปอยู่อะไรก็ได้อย่าโดนเพิ่มไปขับรถอยู่แถวข้างบ้านมันอยู่ไกลๆบ้านมันอ่ะ
ใครมีรถไปด้วยสิ
ลุงทอมไปเที่ยวเขาค้อตำนานเขาค้อลุงทอมอ่ะ ได้โม จะไม่ได้ทางโคตร ลุงทอมไปสร้างตำนานเขาค้อ กลับมาลูกกลับมาเมียท้องเหมือนกูอ่ะ
ครับ
ให้หมอเอากลับมาชุบที่โรงพยาบาลมึงทำยังไงก็ได้ให้ไฟแพ้ที่บ้าน แล้วให้หมอเอากลับมาชุบที่โรงพยาบาล
ครับวันนี้
กูอยากเจอมึง
เฉย
น่า
ฮัลโหล
เจ๊ขับนะ
ใช่มึงกดระเบิดสตันใส่เพื่อนทำเหี้ยอะไรก็ได้
กดระเบิดสตันให้เพื่อน
มึงเอาจริงหรือมึงปั่นกูเนี่ยไอ้สัตว์
กูต้องมาเจอมึงที่โรงพยาบาลไอ้ช้างกู เอาไอ้แชงมาด้วย ถ้าจะมา
ไอ้มึงขึ้นรถมากูเนี่ย กูต้องไปช่วยเพื่อนก่อนไอ้แชงมันจะมาไหมเนี่ย
ยังไม่รู้เลยครับ
ขึ้นมาถ้ามันมาแล้วค่อยขับรถกลับบ้าน ไปช่วยเพื่อนก่อน
พวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่าชิวันในคลายเชื่อมึงแล้วเป็นศพว่าชิ gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่าชิ wanna lose มึงทำไรว่าชิ gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึง